เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่หล่อเหลาแล้วการทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DS Drawing นะครับ เราจะมาพูดถึงภูผานะครับ เราจะมาวิเคราะห์ skill ของภูผาว่า ช้างศึกอันดับหนึ่งภูผานี่เขาแข็งแกร่งประมาณไหนนะครับ เราจะมาพูดคุยเรื่องนี้กัน เราจะมาพูดถึงอดีตถึงปัจจุบันนะครับ แรกเริ่มเดิมที ภูผาก็ได้เป็นช้างทรงสวยและดูแข็งแรง แข็งแกร่งนะครับ ดูดุดัน สีก็จะแตกต่างจากก้านกล้วย สีก้านกล้วยจะออกเป็นสีฟ้า ภูผาจะเป็นสีม่วงนะครับ ซึ่งแรกเริ่มเดิมทีภูผาเขาก็เป็นช้างที่คุมโขง ในไทยนะครับ ก็เก่ง ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ สามารถคุมโขงได้ ขนาดน้องชายศิลาก็ยังยอมรับเลยนะครับว่าภูผาเขาเป็นช้างที่สุดยอดจริงๆนะครับ แล้วภูผามาเป็นช้างศึกได้ยังไงก็ ภูผาเขาก็ได้ไต่เต้าจากการเข้ามาคัดเลือกช้างนะครับ คัดเลือกช้างศึกที่จะมาออกรบกัน ภูผาใช้เวลาไม่นานนะครับ สำหรับการมาเป็นช้างศึกอันดับหนึ่งเขาก็ไต่เต้ามาเพราะว่า ความแข็งแกร่งของเขานั่นเอง ก็แข็งแกร่งนั่นแหละถ้าไม่แข็งแกร่งก็ไม่ไต่เต้าขนาดเร็วขนาดนั้นนั่นหรอก ใช่ไหม เอาง่ายคือภูผาเขาเก่งนั่นแหละครับ น้องๆจะถามว่าเก่ง ทำไมเก่งแล้วทำไมแพ้งวงแดงอ่ะพี่ แพ้ทำไมแพ้นั่นแหละ คืองวงแดงมันโกงนะครับ ถ้าเอาจริงช้างอะไรมันจะตัวใหญ่ขนาดนั้น คือมันเป็นตัวบั๊กของเรื่องเลยนะครับไอ้งวงแดงเนี่ย ไม่ใช่ว่าภูผาไม่เก่งนะครับ แต่ไอ้งวงแดงมันเก่งเกิน เขาว่าช้างไปแล้วนะ เอาดีๆถ้าสังเกตดีก้านกล้วยตอนสู้งวงแดงยังสู้ยากเลยนะครับ ถ้าไม่ได้พ่อมาช่วยนี่คือเรียบร้อยนะครับ พอภูผาได้มาเป็นช้างศึกแล้วนะครับ ภูผาก็ไม่ธรรมดานะครับ ได้เป็นโนวันของเมืองเลยนะ แต่ทำไม แต่อาจจะมีคำถามว่าทำไม ถ้าเก่งแล้วทำไมไม่ได้เป็นช้างทรงให้กับ พระเจ้าแผ่นดินล่ะ ก็เหมือนประมาณว่าเขาได้สละ ตำแหน่งให้กับ เพื่อนรักของเขานะพายสิงขอน สละตำแหน่งช้างทรงให้กับ พายสิงขอนนั่นเอง แต่ความเก่งก็ภูผานะครับ เก่งสุดในเรื่อง ในตอนนั้น ไม่ใช่ในเรื่อง ในตอนนั้น แต่เขาได้พลาดท่าให้กับงวงแดงนั่นเอง ถ้าพูดรวมๆก็ประมาณ ว่าแปลว่าในภาคแรกของก้านกล้วยภูผาก็น่าจะเก่งรองลงมาจาก ก้านกล้วยนั่นแหละครับ แบบผมจะเรียงลำดับจากภาคแรกแล้วกัน จะมีก้านกล้วยแล้วก็ งวงแดง ภูผา ถ้าช้างตัวไหนแข็งแกร่งที่สุดในภาคแรกนั่นเหรอ ผมให้เป็นงวงแดงนะครับ รองลงมาเป็นก้านกล้วย แล้วรองลงมาเป็นภูผา อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวพี่นะ ส่วนน้องๆคนไหนคิดแตกต่างก็สามารถคอมเมนต์มาได้ เพราะพี่ดูจาก ถ้าดูจากพละกำลังและความแข็งแกร่งจริงๆนะ แม่งไม่มีใครสู้งวงแดงได้เลยเว้ย แต่เพราะว่าก้านกล้วยมันเป็น skill พระเอกไงแบบว่ามีพ่อมาช่วย buff มาอะไร มาเรียกสติอะไรประมาณนี้ครับ แต่ถ้าเป็นเหมือนกับภูผาก็น่าจะเรียบร้อยเลย พี่ให้เป็นอันดับหนึ่งนะครับ ในภาคแรกงวงแดงเก่งที่สุดนะครับ ด้วยพละกำลังความแข็งแกร่งส่วนสูง มันคือมันได้เปรียบหมดเลย ได้เปรียบทุกอย่าง เราลงมาแล้วเป็นก้าน กล้วยกับภูผานี่ สูสีกันนะครับ แต่ผมให้ก้านกล้วยเหนือมานิดนึงเพราะว่าก้านกล้วยเป็นตัวเอกนะ <laughs> ก็เป็นตามบทนั่นไป ส่วนเพื่อนๆคนไหนคิดยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับ วันนี้เรามาพูดคุยเรื่องนี้เฉยๆว่าภูผาเก่ง สักแค่ไหน คือเอาจริงก็เก่งนั่นแหละ แต่ทำไมถึงแพ้งวงแดงก็เป็นเพราะว่างวงแดงมันโกงนะครับ มันเป็นตัวบั๊กของเรื่อง แต่ก็ตามบทนั่นแหละก็ได้แพ้พ่ายแพ้กับก้านกล้วยนั่นไป ได้เป็นการล้างแค้นได้เพราะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่คิดเห็นแตกต่างจากพี่ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ วันนี้เราไม่มีอะไรมากแค่มาพูดคุยเฉยๆอยากมาพูดถึงตัวละครนี้ให้หายคิดถึงเฉยๆนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่นะครับ อยากให้พี่มาทำคลิปอะไรหรืออยากพูดถึงตัวไหนต่อก็ คอมเมนต์บอกพี่ได้นะครับ เดี๋ยวพี่มาทำให้ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับบาย